รู้สึกอบอุ่นที่คุณเปิดดูเรา ผมลีหกพันมาพบกับเพื่อนคนพิการอีกครั้งครับ ในกรณีที่เราใช้ ไอโฟน มาเล่น ไลน์ นะครับสองเมนูที่เราสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ คือ เมนูปักหมุดนะครับ แล้วก็ปิดการแจ้งเตือน ปักหมุดนี่คืออะไร ปักหมุดก็คือ เรานำเอาห้องสนทนาไม่ว่าจะเป็นห้องแชทส่วนตัวหรือว่าห้องแชทกลุ่มนะครับ นำมาไว้ตอนต้นๆของ จำนวนแชทที่มีเยอะแยะนั่นเองนะครับ สมมุติว่ามีอยู่ ห้าสิบ รายชื่ออย่างนี้ฮะ เราต้องการรายชื่อนี้มาไว้ตอนต้นๆของแชทเราเลยอย่างนี้ฮะ อ่าก็เขาเรียกว่าเป็นการปักหมุดนะครับอ่าก็ทำง่ายๆเองครับ ขั้นตอนทำยังไงมาดูกัน เมื่อผมเข้ามาใน ไลน์ นะครับ และใช้หนึ่งนิ้วปัดมาทางขวาจะเจอกับ
รวมมิตรพี่น้องชาวศิษย์เก่าปากเกร็ดและครอบครัว
คือกลุ่มนี้นะครับ รวมมิตรนะครับ อันนี้เนื่องจากว่าผมได้ปักหมุดกลุ่มนี้ไว้แล้วนะครับ และเมื่อผมใช้หนึ่งนิ้วปัดมาทางขวาจะเจอกับ
ทองดำ
ทองดำนะครับ ซึ่งผมได้ปักหมุดไว้แล้วเหมือนกันนะครับ และผมต้องการปักหมุดให้กลุ่ม ไอ โอ เอส นะครับ และกลุ่มข่าวสารให้มาอยู่ในลำดับต้นๆนะครับ ผมก็ปัดไปหากลุ่มที่ผมต้องการปักหมุดเลยครับ
กลุ่มเปราะบาง iOS Lover Group เข้าร่วม สี่ร้อยสามสิบเจ็ด คนกระขบกลุ่มเปราะบางเข้าร่วม สองร้อยหกสิบห้า คน ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน iOS Lover Group เข้าร่วม
เมื่อเจอกลุ่มที่ต้องการนะครับ ใช้หนึ่งนิ้วปัดลงครับ
ปักหมุด
แล้วก็ double tap
การทำงานที่ทำปักหมุด
เพียงแค่นี้นะครับ การปักหมุดของกลุ่ม ไอ โอ เอส ก็เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปผมจะไปหากลุ่มข่าวสารนะครับ
กระขบกลุ่มข่าวสารและสาระเข้า
เมื่อเจอกลุ่มข่าวสารที่ผมต้องการใช้หนึ่งนิ้วปัดลงเลยครับ
ปักหมุด
แล้วก็ double tap ครับ
การทำงานที่ทำปักหมุด
เพียงแค่นี้นะครับ การปักหมุดกลุ่มข่าวสารก็เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ผมปัดซ้ายมาดูด้านซ้ายสุดเลยครับว่ากลุ่มที่ผมปักหมุดไว้มีกลุ่มอะไรบ้าง ด้านซ้ายสุดก็จะเป็นกลุ่ม
รวมมิตรพี่น้องชาวศิษย์เก่าปากเกร็ดและครอบครัว
ถัดไป
ทองดำ
ถัดไป
ปัดขึ้น iOS Lover Group
ถัดไป
กลุ่มข่าวสารและสาระเข้าร่วม
ก็จะเป็นรายชื่ออื่นๆแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า รายชื่อซึ่งผมได้ปักหมุดไว้ก็มาอยู่ลำดับต้นๆตามที่ต้องการแล้วนะครับ และนี้เราก็ได้ปักหมุดให้กับ กลุ่มหรือว่าห้องสนทนาที่เราต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในกรณีที่เราต้องการยกเลิกการปักหมุดนะครับ วิธีการทำก็เหมือนกันกับการปักหมุดนั่นเองนะครับ แล้วในกรณีที่เราต้องการปิดหรือว่าเปิดการแจ้งเตือนนะครับ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆครับ มาดูกัน
เข้าไปที่หน้าห้องแชทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแชทส่วนตัวหรือว่าแชทกลุ่ม สมมุติว่าผมต้องการปิดการแจ้งเตือนของกลุ่ม iOS ครับ ใช้หนึ่งนิ้วปัดไปหากลุ่มได้เลยครับ
ทองดำ
เจอทองดำนะครับ
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
แล้วผมปัดขวาต่อไปเลยครับ
iOS Lover Group
เมื่อเจอกลุ่ม iOS แล้วนะครับ ใช้หนึ่งนิ้วปัดลงมาด้านล่างครับ
เลิกปักหมุด
ก็จะแจ้งว่าเลิกปักหมุดนะครับ ใช้หนึ่งนิ้วปัดต่อลงมาเลยครับ
ปิดแจ้งเตือน
ปิดแจ้งเตือน double tap ตรงนี้ครับ
การทำงานที่ทำปิดแจ้งเตือน
เขาก็จะแจ้งว่าการทำงานปิดการแจ้งเตือนนะครับ
และนี้เราก็ได้ปิดการแจ้งเตือนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในกรณีที่เราต้องการเปิดการแจ้งเตือนนะครับ ก็สามารถเข้าทำรายการเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้เองครับ และหวังว่าคลิปของเราในวันนี้จะเกิดประโยชน์กับเพื่อนคนพิการ คลิปหน้านะครับ มาพบกันกับ การลบแล้วก็การซ่อนนะครับ ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยครับ